สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะไปที่บ้านใหม่อีกแล้ว ภารกิจวันนี้คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทาสีตัวบ้านนะคะ คือบ้านเราอ่ะ <coughs> ก็มีการเลือกมาว่าเราจะทาสีอะไรตั้งแต่แรก ทีแรกแม่ก็จะเอาขาว แต่ป๊าบอกว่าสมัยนี้เขาต้องสีอะไรคะป๊า
เทาค่ะ
บอกว่าต้องสีเทาสีขาวเชยแล้ว ทีเนี้ย
จริงๆอะป๊าบอกกับสถาปนิกเนี่ยตั้งแต่3 ปีที่แล้วแล้วว่าให้เอาสีเทา
ใช่ป๊า
3-4 ปีแล้ว
เป็นคนพูดว่าป๊าต้องการสีเทาแต่แรกเลย
ตั้งแต่4ปีที่แล้วนะ
ตั้งแต่เริ่มออกแบบบ้านตั้งแต่ยังไม่ได้ลงเสาเข็ม4 ปีที่แล้ว
แต่ตอนนั้นสถาปนิกบอกว่าไม่
แต่ตอนนั้นแม่จะเอาสีขาวให้ได้แล้วสถาปนิกก็เชียร์สีขาวใช่ไหมว่ามันต้องขาวจนตอนเนี้ย มัน4 ปีผ่านไปสถาปนิกก็บอกสีเทาเพราะว่าตอนนี้เหมือนสีเทามาใช่ไหม
เป็นเทรนด์เป็นเทรนด์
เป็นเทรนด์ทีนี้
ถ้าอาคารสูงอ่ะเคยไปดูเลยคอนโดต่าง
ตอนนี้ลองขับรถดูในกรุงเทพในอะไรก็ตามเนี่ยแบบ ขึ้นทางด่วนจะเห็นว่าพวกตึกสูงทั้งหลายมันจะออกเป็นสีเทาหมดเลยเนาะ ก็จะกำลังแบบเขากำลังมาแล้วทีนี้ทางสถาปนิกเองก็เลือกมา2เฉดก็คือสีเทาเนี่ยแหละแต่เป็นเฉดเทาอมฟ้ากับเทาอมน้ำตาลคือเทามันก็มีหลายเฉดไงเราก็เลยเลือกมาเฉดหนึ่งคืออย่างนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็จะทาก็ทาไปมันต้องมีลวดลายอันนี้ด้านข้างตึกนะนี่ด้านข้างใช่ไหม
ๆน้ำตาล
เนี่ยตรงนี้เทาเข้มตรงนี้เทาอ่อนแล้วมีเทาเข้มกว่ามาคาดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแล้วตรงนี้เป็นสีอะไรอะไรมีเบอร์มาให้เสร็จสับเรียบร้อยซึ่งเราก็ต้องทาตามนี้นะด้านหน้าก็เหมือนกันด้านหน้าก็จะมีว่าตรงนี้คลิปเทาเข้มเทาอ่อนแล้วเขาก็จะมีสีมาให้นี่เป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยอันนี้เทาอ่อน เทาเข้มอะไรเงี้ยเขาจะมีเฉดมาให้ดูแต่ทีนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราดูแล้วก็ดูเขาลงสีใน เขาเรียกว่าอะไรในตัวอย่างในกระดาษอะในแบบอะแล้วจะโอเคนะก็ไม่ได้เพราะว่า เห็นอย่างเงี้ยแต่เวลาทาสีเบอร์นี้จริงๆทาขึ้นมาจริงๆอะ บางทีมันจะแตกต่างพอมันเป็นผืนใหญ่ๆหรือว่าแบบพอมันลงที่ปูนจริงอะมันจะแตกต่างมีหลายคนพูดใช่ไหมปาว่าต้องทาจริงเท่านั้น ถึงจะรู้ว่าสีเป็นยังไงฉะนั้นเราก็เลยให้ช่างอะทาที่กำแพงให้ดูก่อน คือทาเป็นไม่ได้ทาเยอะทาเป็นแถบๆแล้วเราก็จะไปเลือกว่าตกลงเอาไหมสีนี้สีนี้สีไหนใช่ไหมซึ่งตอนนี้เขาทาแล้วเขาถ่ายรูปมาด้วยแต่ว่าเดี๋ยวไปดูตัวจริงดีกว่าค่ะแล้วก็จะได้ confirm กับเขาอย่างนี้ก็แปลว่าช่างเขาต้องซื้อสีมาเผื่อไว้ก่อนเหรอป๊าป๊า
ก็ซื้อก็ป๋องเหล็กนะ
ซื้อกระป๋องเล็กๆอ๋อมาลองทาดูแล้วถ้าเกิดชอบอันไหนค่อยสั่งเยอะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกัน
มาถึงบ้านแล้วสีขาวที่เห็นนี่เป็น ไม่ใช่นี่นะไม่ใช่สีจริงนะเป็นแค่ skim ไม่ใช่สีรองพื้นด้วยเป็นแค่ skim ผิวให้เรียบ นี่คือกำแพงที่ทาตัวอย่างไว้ ตรงไหมแคมุนนะ
อันนี้คือสีนี้นะ อันนี้คือสีนี้
ไม่เหมือนฮะ
มันไม่ มันอันนี้มันน่าจะต้องทาสองครั้งถึงจะเป็นสีนี้อันนี้ทาไปครั้งเดียวมั้งใช่ไหมคะ ทาแล้วใส่ครั้งแล้วครั้งเดียวอ๋อ แล้วอันนั้นอ่ะ
อันนี้ก็สีเข้มนี้ เหมือนไหม ก็เหมือนนะ
ก็เหมือน อันนี้กับอันนี้จริงๆแล้วตอนแรกเรานึกว่าคนละสีแต่จริงๆแล้วเป็นสีเดียวกันอันนี้ทาซ้ำอันนี้ทาทีเดียว
มันออกเขียวๆหน่อยนะ
ก็อันนี้อันเนี้ยต้องพอมันทาสองครั้งก็ถึงจะโอเค อันนี้ก็โอเค ก็คือสีจริงที่เมื่อกี้พูดในรถว่าเราจะต้องให้ช่างเขาทาให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงเพราะดูแต่ในนี้กับในรูปยิ่งในรูปยิ่งไม่เหมือนใหญ่เลยในรูปปริ้นออกมามันแล้วแต่ปรินเตอร์เนาะ
อันนี้มันเป็นเพจสีของนี่อะไรกัปตันไง
เพจสีของทางร้านของบริษัท สีที่เลือกมี3สีนี้เสร็จใช่ไหมที่ใช้ก็คือ1 2 3
อืม
ก็คืออ่อนสุดจะเป็นอันนี้นะคะ ดูแต่ดูในเนี้ยดูในเพจอ่ะมันเหมือนเข้มกว่าเนาะ อันนี้ถ้าเกิดทาอีกชั้นนึงมันจะเท่านี้ใช่ไหม อันนี้คือเหมือนทาชั้นเดียวมันก็จะยังอ่อนส่วนอันนี้อันนี้มา อันนี้
สีสอง
นี่เท่ากันนะ แล้วก็อันนี้ นี้เหมือนเลือกสีได้เรียบร้อยแล้วตามนั้นทีนี้ <laughs> วันนี้นะคะก็เข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วประกาศโดยกรมอุตุนะคะก็เนี่ยเห็นแดดเปรี้ยงๆแบบนี้นะตั้งแต่เมื่อวานละคือกลางวันร้อนเปรี้ยงเลยพอบ่ายปุ๊บตกหนักแบบกระหน่ำมากอ่ะกระหน่ำเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้บ่ายนี้น่าจะตกอีกก็ยังทาสีไม่ได้ใช่ไหมป้า แล้วต้องทำไงอ่ะ ทำข้างในไปก่อน
รอหน้าหนาวไง
รอปลายปีเลยเหรอ โอ้โอเครอจนกว่าฝนจะหยุดนะคะไม่รู้จะหยุดเมื่อไหร่อ่ะเพิ่งเข้าหน้าฝนเองยาวเลยค่ะบ๊ายบาย